สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวผมนายเอิร์ธและอยู่ช่อง EarthReView TV นะครับผม คลิปนี้เราจะมาทำการจัดข้อเกี่ยวกับ Mask Rider กันนะผมก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ส่วนข้อการจัดอันดับในวันนี้นั่นก็คือ 5 อันดับ Mask Rider คนเดียวแปลงร่างหลายคนนะผมก็คือจะมีไรเดอร์คนเดียวแต่ผู้ใช้ไรเดอร์คนนี้มีหลายคนนะผมซึ่งในคลิปนี้ก็ขอยกมาเลยนะผมกับ5อันดับไรเดอร์ที่คนไรเดอร์คนเดียวนะผมแต่แปลงร่างหลายคนผมก็ มาดูกันว่าจะมีไรเดอร์คนไหนมาติดในอันดับในคลิปนี้กันบ้างนะผมโอเคไม่ทันผมแล้วก็ไปชมกันได้เลยครับ อันดับที่5 Mask Rider Arc Zero จากซีรีส์ Mask Rider Zero One โดย Mask Rider Arc Zero จริงๆก็คือดาวเทียม Arc ที่จมอยู่ใต้ทะเลสาบที่เป็นเมืองที่เคยสาบสูญในอดีตก็คือเมืองของ เรเบรกนั่นเองนะผมซึ่งเป็นเมืองในอดีตที่ถูก ทำลายไปเมื่อ 12 ปีที่แล้วนะผมแล้วเจ้าอาร์คเนี่ยก็เป็นดาวเทียมที่จมใต้ทะเลสาบซึ่งทำการสั่งการพวกเมสโบจินไลให้ทำตามประสงค์ของมันนะผม จนก็ใกล้ๆจบก็จะมีการปรากฏตัวของมันโดยอาร์คนั้นยังไม่มีร่างนะผมก็เลยต้องทำการสิง Human Gear 3ตัวนี้เพื่อทำการแปลงร่างเป็นอาร์คซีโร่นะผมซึ่งผู้แปลงร่างเป็นอาร์คซีโร่ก็จะมี3คนดังนี้นะผมได้แก่โฮโรบิจินและก็นักบินอวกาศอิคาซึจินะผม ซึ่งสาเหตุก็คืออาร์คนั้นยังไม่มีร่างตนนะผมยังไม่มีร่างแรก จึงต้องทำการสิงร่างพวก Human Gear ของพวกเมสโบจิไลนะเพื่อทำการแปลงร่างนะก็คือสิงแล้วก็แปลงร่างเลยประมาณนั้นเลยนะผมแล้วเจ้าอาร์คซีโร่เนี่ยความสามารถก็ไม่ธรรมดาจริงและฝีมือการต่อสู้ก็โหดมากๆเลยนะผม แล้วก็จะเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่มีผู้ใช้หลายคนเช่นกันนะผมก็ถือว่าเป็นไรเดอร์อีกคนหนึ่งที่ มีผู้แปลงร่างหลายคนเลยนะผมก็ให้ที่อันดับนี้ไปเลยนะครับผม อันดับที่4 Mask Rider Bird จากซีรีส์ Mask Rider OOO โดย Mask Rider Bird นั้นเป็นพระรองในซีรีส์ของ OOO นะผมซึ่งผู้แปลงร่างเป็นเบิร์ดจะมีทั้งหมด4คนด้วยกันนะผมตามOfficial ข้อมูล Official นะผม ก็จะมี ดาเตะอากิระโกโตเอจิแล้วก็โนบุรากะในภาคของ Movie Taisen Core นะผมก็จะมีทั้งหมด4คนซึ่งคนที่ใช้บ่อยสุดจะมีอยู่2คนนะผมก็จะมีโกโต้กับดาเตะ นะ แล้วก็เอจิจะใช้แค่ครั้งเดียวในภาค The Movie ส่วนโนบุรากะก็ น่าจะใช้แค่ครั้งเดียวในภาค Movie Taisen Core แล้วก็ถูกโอ๊ตกำจัดไปนะผมเพราะว่าเข็มขัดเบิร์ดเนี่ยไม่ได้ใช้รูปแบบการแปลงร่างเหมือนโอ๊ตผมมันใช้เซลเมรอนซึ่งเซลเมรอนเนี่ยใครจะแปลงร่างก็ได้นะผมไม่ใช่เหมือนโอ๊ตที่ใส่ครั้งแรกใครที่ใส่ครั้งแรกจะต้องแปลงได้เท่านั้นนะผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งเลยนะผมที่มีผู้ใช้หลายคนเช่นกันนะผมก็ให้ติดที่อันดับนี้ไปเลยนะครับผม อันดับที่3มาสค์ไรเดอร์เดอะบีจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คาบุโตะนะผม ซึ่งผู้ใช้ก็มีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะผมได้แก่ ยากุรุมะโซคาเงยามะชุนคากามิอาราตะแล้วก็คุณมิชิมะที่เป็น native ที่แข็งแกร่งที่สุดนะผมซึ่งก็ คนแรกเลยที่ใช้ก็คือยากุรุมะโซคนต่อมา คาเงยามะชุนแล้วก็คนต่อมานี่ผมไม่ทราบจริงๆนะผมแต่น่าจะเป็นคากามิอาราตะก่อนแล้วค่อยมาเป็น คุณมิชิมะนะผมนะถ้าจะไม่ผิดถ้าจะผิดก็ขออภัยด้วยนะผมเพราะว่ายังดูไม่จบ นะก็มีผู้ใช้4คนเลยนะผมเพราะว่าเดอะบีเนี่ยมันเป็นไรเดอร์ ของเซกนี่เนาะแล้วก็จะอยู่กับพวกลูกกระจอกอ่ะไอที่เป็นตัวดำๆยิงปืนนะผม <laughs> จำชื่อไม่ได้นะฮะ ก็เลยแบบเวลามีเวิร์มอาละวาดอะไรก็ต้องไปจัดการนะผมแล้วก็เดอะบีเนี่ยแหละจะเป็นตัวหลัก ของเซกมากกว่านะผมที่จะเป็นตัวอื่นนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวนึงเลยนะผมที่มีผู้ใช้หลายคนเช่นกันนะผมก็ให้แบบนี้ไปเลยนะผม อันดับที่2มาสค์ไรเดอร์ไฟจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์ไฟเลยผมบอกเลยว่าเรื่องนี้พระเอกเนี่ยคือเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามีคนใช้แปลงร่างมาก สุดๆแล้วคือเมื่อก่อนเนี่ยคือมันใช้กันบ่อยมากนะผมแล้วใช้ทีไรเข็มขัดก็คนหลุดตลอดนะฮะสงสัยเข็มขัดหลวมเกินไปนะผมโอเคก็เรื่องกันต่อ ซึ่งผู้ใช้ ที่แปลงร่างเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6คนด้วยกันนะผมก็จะมี ทาคุมิคุซากะ คิบะไคโด ทาคุมะแล้วก็อาโอคิที่เป็นอันเฟนอกนะผม จริงๆอันเฟนอกก็มีประมาณโอ้เยอะเลยนะเหลือแค่คุซากะคนเดียวนะผมที่มีเชื้ออันเฟนอกเหลือตัวนิดหนึ่งนะผมก็เลยแปลงร่างได้นะฮะ เรื่องนี้นี่คือบอกเลยว่าไฟเนี่ยก็คือมีคนใช้เยอะจริงๆนะผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกเข็มขัดหลวมและเกินหลุดง่ายๆนะผม นะแต่ก็คนที่จะแปลงเป็นไฟได้ต้องเป็นอันเฟนอกหรือคนที่มีเชื้ออันเฟนอกเท่านั้นนะผมเพราะว่าคุสกะมันเคย เข้ารับการทดลองแล้วก็ได้เชื้ออันเฟนอกมันก็เลยแปลงร่างได้แค่ครั้งเดียวนะผม เพื่อมาแซะ คิบะกับพระเอกทาคุมินะผมโคตรไร้สาระเลยนะผมนะก็ถือว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งนะผมที่มีผู้ใช้เยอะเช่นกันนะผมแล้วก็แปลงร่างหลายคนด้วยนะฮะก็ ให้ทำนี้ไปเลยนะผม อันดับที่1มาสค์ไรเดอร์อิสะจากซีรีส์มาสค์ไรเดอร์คิบะนะผมบอกเลยว่าอิสะเนี่ยเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่มีคนใช้งานเยอะมากๆนะผมมีประมาณ8คนเลยนะก็ มีดังนี้นะผมก็จะมี จิโร่โอโตยะ ยูริเมกุมิน รุกเลียวเคนโกนาโกนะผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะผม นะก็จะมีเป็นแฟงไกอาก็ประมาณที่ประมาณอยู่2คนนะผมแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นเผ่า werewolf นะฮะเผ่าหมาป่านั่นแหละนะผม ตัวนั้นก็นอกนั้นก็เป็นมนุษย์ทั่วไปเลยนะผม นะฮะก็เป็นไรเดอร์อีกคนหนึ่งที่แบบว่ามีคนใช้เยอะมากนะผมเพราะว่าอิสะเนี่ยคงเป็นเพราะว่าพลังมันเยอะ นะผม แล้วก็เป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ ผมสำหรับ Burst Mode นี่ก็เปิดหน้าออกมาเท่ สำหรับไอยุคก่อนที่ยุคเก่าที่พวกพ่อพระเอกอยู่นะผมที่ยังไม่ตายอ่ะก็คือโอริยะเนี่ยใช้บ่อยสุดนะผมแล้วก็ ทำให้ใกล้จะตายเพราะพลังมันเยอะจริงนะสาเหตุนี้เลยทำให้มีคนใช้เยอะหรือเปล่านะผมอันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้เลยว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่คนแปลงร่างเยอะจริงๆนะผมสำหรับไรเดอร์คนนี้นะก็ เป็นไรเดอร์อีกคนหนึ่งที่มีผู้ใช้เยอะเช่นกันนะผมก็ให้ที่แบบนี้ไปเลยนะผม โอเคนะครับก็เป็นยังไงผมสำหรับการจัดอันดับของข้อนี้เนี่ยผมนะ หากข้อมูลตรงไหนที่ผมเล่าหรือบกพร่องพลาดไปเนี่ยก็ขอกราบอภัยมาณที่ด้วยนะผมนะพูดกันทีลิ้นพันทันทีเลยนะผมนะคลิปนี้ถ้าหากมียอดวิวแล้วก็ จะมาทำ part 2ต่อนะผมเพราะว่าหัวข้อนี้แน่นอนว่า part เดียวไม่จบนะผมมันต้องมีอีกหลายๆ part นะฮะก็รอรับชมได้ที่ช่องเรานะผม นะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดไลค์เพจให้ช่อง EarthReView TV ด้วยนะครับผม นะฮะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการจัดเกี่ยวกับอะไรก็ รอรับชมที่ช่องของเรานะครับผม แล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะกล่าวกันแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าทำการพิจารณาต่อไปเลยจะก่อนบ๊ายบายสวัสดีละ